สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.กอบกุล รวีสวัสดิ์ อาจารย์ประจำภาควิชาสถิติประยุกต์ คณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์ วันนี้ดิฉันจะนำเสนองานวิจัยเรื่องการออกแบบกรมธรรม์ประกันภัยสำหรับโรคมะเร็งในเด็ก โรคมะเร็งเมื่อเราพูดถึงโรคร้ายแรงนี้ สิ่งที่เราจะนึกถึงตามมาก็คือการสูญเสีย หรือค่าใช้จ่ายที่จะตามมา อีกทั้งแนวโน้มการเกิดเป็นโรคมะเร็งก็สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสาเหตุก็มีทั้งปัจจัยเสี่ยงภายนอกร่างกาย เช่น สารก่อมะเร็ง น้ำ รังสี ปัจจัยภายในร่างกาย เช่น ความผิดปกติของภูมิคุ้มกัน ความบกพร่องของภูมิคุ้มกัน และสาเหตุอื่นๆ อีกหลายอย่าง ซึ่งจากข้อมูลคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พบว่ามีผู้ป่วยมะเร็งในเด็กรายใหม่ถึง 74.9 รายต่อประชากร 1 ล้านคนต่อปี โดยโรคมะเร็งเกิดกับคนในกลุ่มอายุน้อยกว่า 15 ปีเพิ่มมากขึ้น ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เกิดการสูญเสียเป็นอย่างมาก ผู้วิจัยจึงได้เล็งเห็นปัญหาและความเสียหายที่เกิดขึ้นจากโรคมะเร็งที่เกิดขึ้นในเด็ก จึงได้ออกแบบประกันภัยสำหรับโรคมะเร็งในเด็ก ซึ่งจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนจากค่าใช้จ่ายในการรักษา ลดความกังวลใจของผู้ปกครอง และเบี้ยประกันภัยมีราคาไม่สูง เนื่องจากคุ้มครองเฉพาะโรคมะเร็งในเด็กเท่านั้น จากแผนภูมิจะเห็นได้ว่าโรคมะเร็งที่พบมากที่สุดในเด็ก ได้แก่โรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว 28% โรคมะเร็งสมอง 26% และโรคมะเร็งอื่นๆ ลดหลั่นกันตามลำดับ นี่เป็นโรคมะเร็งที่พบมากที่สุดในเด็ก 8 อันดับแรก ซึ่งโรคมะเร็งที่พบในเด็กนั้นมีความแตกต่างจากโรคมะเร็งที่พบในผู้ใหญ่ในบางชนิด และมีวิธีการรักษาแตกต่างกันไปตามชนิดของโรคและตามอาการที่เกิดขึ้นกับผู้ป่วยแต่ละคน ซึ่งการรักษามักมีค่าใช้จ่ายสูง และยังต้องรักษาอย่างต่อเนื่อง จากปัญหาที่เกิดขึ้นจึงได้ออกแบบกรมธรรม์ประกันภัยโรคมะเร็งที่พบในเด็ก โดยแบ่งประเภทความคุ้มครองออกเป็น 3 แบบ คือ Standard Care Standard Care Plus และ Premier Care นี่คือตารางแสดงรายละเอียดความคุ้มครอง ซึ่งจะมีความคุ้มครองแตกต่างกันไปตามประเภทของความคุ้มครองและทุนประกันภัยที่ผู้ซื้อต้องการเลือกซื้อ ในการคำนวณเบี้ยประกันภัย สูตรที่ใช้ในการคำนวณคือ loss cost หรือต้นทุนความเสียหาย ซึ่งเกิดจาก loss frequency คูณด้วย loss severity แล้วก็นำต้นทุนความเสียหายมาคำนวณ net premium วิธีการหาก็คือเอาต้นทุนความเสียหายหารด้วย 1 ลบเปอร์เซ็นต์ของค่าคอมมิชชั่น ลบเปอร์เซ็นต์ของค่าใช้จ่าย แล้วก็ลบเปอร์เซ็นต์ของกำไร หลังจากนั้นนำ net premium ที่ได้มารวมกับอากรสแตมป์และภาษีมูลค่าเพิ่ม ก็จะได้เป็น gross premium หรือว่าเบี้ยประกันภัยรวม ในส่วนของ loss frequency จากตารางจะเห็นว่า จำนวนผู้ป่วยมะเร็งในเด็กนะคะ ได้แยกออกเป็นเพศชายที่เกิดในเพศชายกับเพศหญิง แล้วก็จำแนกตามกลุ่มอายุแบ่งเป็น 3 กลุ่มก็คือตั้งแต่แรกเกิดถึง 4 ปี 5 ปีถึง 9 ปี แล้วก็ 10 ปีถึง 14 ปี โดยจะเป็นจำนวนอุบัติการณ์ผู้ป่วยมะเร็งต่อประชากร 1 ล้านคน เราจะนำจำนวนผู้ป่วยมาหารด้วย 1 ล้าน ก็จะได้เป็นความน่าจะเป็นในการเกิดโรคมะเร็งชนิดนั้นๆนะคะ ตามเพศแล้วก็อายุ แล้วก็สำหรับ loss severity นั้นก็คือเป็นทุนประกันภัยที่เราให้ความคุ้มครอง ตัวอย่างการคำนวณนะคะ ผู้เอาประกันภัยเพศชายอายุ 2 ปี เลือกประเภทการประกันภัยแบบ Standard Care Plus หรือเอาแผนที่ 3 นะคะ จากตารางความน่าจะเป็นที่ได้คำนวณมาก่อนหน้า เราจะนำความน่าจะเป็นที่จะเกิดโรคมะเร็งต่างๆ ในความคุ้มครองของเรามารวมกัน ซึ่งจะได้เท่ากับ 0.00021951 สำหรับ loss severity นะคะ หรือทุนประกันก็คือ2ล้าน9จะได้ loss cost หรือต้นทุนความเสียหายเป็น 636 บาท 579 สตางค์นะคะ เมื่อได้ต้นทุนความเสียหายออกมาแล้ว จะนำมาหาเบี้ยประกันภัยสุทธิต่อ ซึ่งในที่นี้เรากำหนดให้ค่าคอมมิชชั่นเป็น 20%ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน 15%กำไร 10%ได้เบี้ยประกันภัยสุทธินะคะ 1,157.4164 บาท จากนั้นนำมาหาเบี้ยประกันภัยรวมนะคะ โดยนำมารวมกับอากรสแตมป์แล้วก็ภาษีมูลค่าเพิ่ม จะได้เบี้ยประกันภัยที่ลูกค้าจะต้องชำระออกมาเป็นเงินเท่ากับ 1,244 บาท แต่ในที่นี้นอกจากชำระเบี้ยเป็นรายปีแล้ว ยังมีการแบ่งชำระนะคะ เป็นตัวเลือกให้กับลูกค้าก็คือแบ่งชำระเป็นราย 6 เดือน 3 เดือน แล้วก็รายเดือน ในการชำระหนี้นั้นจะมีส่วนของเงินต้น แล้วก็ส่วนของดอกเบี้ย เราจึงแทนสูตรการชำระเบี้ยออกมา คือการชำระเบี้ยจำนวน S บาท หารด้วย จำนวน R บาทเท่าๆกันทุกงวด ตั้งแต่งวดที่ 1 จนถึงงวดที่ N นะคะ S หารด้วย A double dot angle N ซึ่ง A double dot angle N คือเงินรายปีจ่ายต้นงวดนะคะจำนวน N ครั้ง เงินรายงวดนะคะ หมายถึงเงินที่จ่ายหรือรับโดยจ่ายรายคาบเวลาหรือรายงวด โดยมีระยะเวลาเท่าๆกัน ซึ่งไม่จำกัดว่าจะมีระยะห่างนั้นจะต้องเป็นปีนะคะ อาจจะเป็นคาบเวลาอื่นๆ เช่นรายเดือนราย 3 เดือนราย 6 เดือนก็ได้ค่ะ ซึ่งก็จะได้สูตรในการหา ดังหน้าจอนี้นะคะ ซึ่ง V คืออัตราส่วนลด I คืออัตราดอกเบี้ยต่อปี M เป็นจำนวนงวดที่ผ่อนนะคะ ก็คือถ้าจ่ายรายเดือน M ก็เป็น 12 นะคะ จ่ายราย 6 เดือน M ก็เป็น 2 หลังจากนั้นนำมาคำนวณมูลค่าปัจจุบันของเงินรายงวดสำหรับการจ่ายงวดละ 1 บาท ของการจ่ายเป็นราย 6 เดือน ราย 3 เดือน แล้วก็รายเดือน เมื่อกำหนดอัตราดอกเบี้ยเป็น 3% นะคะ ถ้าจ่ายราย 6 เดือนนะคะ ก็คือปีหนึ่งจ่าย 2 ครั้งนะคะ จะได้มูลค่าปัจจุบันออกมาเท่ากับ 1.98522 นะคะ ถ้าเกิดจ่ายราย 3 เดือน ปีหนึ่งจ่าย 4 ครั้ง ได้มูลค่าปัจจุบันออกมาเท่ากับ 3.95556 นะคะ ถ้าจ่ายรายเดือน ปีหนึ่งจ่าย 12 ครั้ง ได้มูลค่าปัจจุบันเท่ากับ 11.83677 เมื่อเราได้มูลค่าปัจจุบันของเงินรายงวดออกมาแล้วนะคะ จะนำจำนวนเงิน ที่ต้องผ่อนชำระในแต่ละงวด โดยการนำ gross premium มาหารด้วยมูลค่าปัจจุบันของเงินรายงวดต่างๆ สรุปผลการวิจัยนะคะ ก็คือเมื่อคำนวณเบี้ยออกมาแล้ว ก็นำมาสรุปในตาราง อันนี้เป็นเบี้ยที่ลูกค้าจะต้องจ่ายนะคะ ตามแผนความคุ้มครองต่างๆ อันนี้เป็นเบี้ยรายปี ราย 6 เดือน ราย 3 เดือน แล้วก็รายเดือนค่ะ สำหรับข้อเสนอแนะนะคะ สามารถนำงานวิจัยนี้ไปพัฒนาต่อยอดในเชิงธุรกิจได้ สามารถปรับเบี้ยประกันภัยให้เหมาะสมยิ่งขึ้นในอนาคต แล้วก็แผนความคุ้มครองอาจจะขยายไปยังเรื่องอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องในอนาคตได้ สำหรับการนำเสนอการศึกษาและก็วิจัยการออกแบบกรมธรรม์ประกันภัยสำหรับโรคมะเร็งในเด็กก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ